มีพิธีกรหญิงท่านหนึ่ง จัดรายการผ่านทางโซเชียลมีเดียนะครับ แล้วก็มีการพูดจาไปถึงอาการเจ็บป่วยของสสนะครับ ของพรรคประชาชน
ค่ะ
ในวันที่มีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ เหมือนไปพูดอาการเจ็บป่วยซึมเศร้าของเขานะครับ ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมว่าเอ๊ะทำไมถึงไปพูดจากับเขาแบบนั้นนะครับ
อืม ค่ะ
หลายส่วนเร่งให้กสทช.ออกมาดูแลกำกับ เพราะว่านี่ก็เป็นสื่อออนไลน์นะฮะทางโซเชียลมีเดีย
อืม ค่ะ
ล่าสุดนะครับ กรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ คุณพิรงรอนรามสูตรนะครับ ก็เป็นหนึ่งในกรรมการของกสทช.นะครับ ท่านออกมาเคลื่อนไหวและท่านบอกว่าหลังจากที่เมื่อ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาได้ประชุมร่วมกับองค์กรวิชาชีพ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หารือจัดการกับเนื้อหาที่มีความรุนแรงต่อกลุ่มเปราะบาง ที่ประชุมเห็นพ้องต้องกันควรใช้กฎหมายในการกำกับดูแลกันเองนะครับ แล้วก็สร้างมาตรฐานของสังคม เพื่อตอกย้ำความสำคัญของระบบบรรณาธิการ พร้อมชี้เป้านะครับ ประชาชนสามารถจะร้องเรียนหรือว่าฟ้องร้องเพื่อรักษาสิทธิ์ได้
อืม ค่ะ
ทางด้านตัวแทนของสคสนะครับ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล บอกเลยว่าข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพถือว่าเป็นข้อมูลที่อ่อนไหวพิเศษ หากละเมิดมีโทษทางอาญานะครับ
ค่ะ
ตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า พี ดี พี เอ ที่เราคุ้นชินกัน
อืม
บทลงโทษมี สอง ระดับนะครับ หนึ่งก็คือจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือว่าปรับไม่เกิน ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ กรณีเอาข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้ โดยทำให้เจ้าของข้อมูลนั้นเขาเสียหาย เสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือว่าเกลียดชัง
ค่ะ
หรือจะเป็นระดับที่สองนะครับ จำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี ปรับไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทนะครับ
อื้อฮือ
หรือทั้งจำทั้งปรับกรณีนำข้อมูลไปใช้เพื่อแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมาย หรือกรณีที่ข้อมูลนั้นเป็นประเภทข้อมูลที่อ่อนไหว เพราะฉะนั้นหลังจากนี้
ค่ะ
กสทช.บอกเอาจริงนะครับ ก็จะเร่งสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับสังคม คืออะไรที่พูดออกมานะครับ
อืม
โดยเฉพาะช่องทางออนไลน์ก็ดี หรือว่าทางทีวีที่เราดูผ่านหน้าจอโทรทัศน์กัน
ค่ะ
ต้องรับผิดชอบกับคำพูดของตัวเอง โดยเฉพาะข้อมูลที่มันอ่อนไหวเกี่ยวกับสุขภาพ
ใช่ เนื้อหาที่มัน มีความสุ่มเสี่ยง หรือว่ามีความรุนแรงต่อกลุ่มเปราะบาง
อืมพีดี
นะคะ
พี เอ เนี่ยข้อมูลส่วนบุคคลตามชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นเป็นข้อมูลส่วนตัว
ใช่ ใช่
นะฮะ ถ้าคุณไม่ใช่เจ้าของข้อมูล คุณก็ไม่ควรที่จะมาข้องเกี่ยวกับข้อมูลนั้นๆนะครับ
ค่ะ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ